ยังสุดยอดนะเดี๋ยวดูลีลายัง อ่ะไอ คุณเซน
ได้อะไรมั่ง
คุณเซนเห็นการโชว์ยกนิ้วให้
อ๋อนิ้วโป้ง
นิ้วกลางฮะ
อ๋อ นี่เป็นผ้าสีแดงนะครับจับตาดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับผ้าสีแดงอ่ะนับหนึ่งนับสองนับสาม
มาแล้วมา ครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเป็นได้ยังไงอ่ะ
ปรบมือสักครั้งนะครับโอ้โห
ไม่เหลือเชื่อ
เขาทำได้เขาทำได้
อันนี้โอ้แวบแวบมากเลยอ่ะ
อ่ะ ดูชุดต่อไปครับดูชุดต่อไปอ่านี่คือลูกปิงปองนะครับลูกปิงปองนะครับอ่านับหนึ่งนับสองนับสามอายุไหนอยู่ไหนอ่าอ่าอายุไหนอยู่นี่อ่า อ่ะจับตาดูนะครับมายากลเขาบอกตาดีได้ตาร้ายเสียอายุไหนอายุนี่เอาละครับกลืนลูกปิงปองเข้าไปแล้วกลืนเข้าไปแล้วกลืนเข้าไปแล้วกลืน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 อายุไหนอ่ะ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 อายุนี่ปรบมือสักครั้งนะครับโอ้โหเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะเออ เอาละครับอ่ะ อ่ะนับหนึ่งนับสองนับสามอยู่ไหนอายุไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่นี่อ่า อ่ะอ่ะชมใหม่นับหนึ่งนับสองนับสามอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ไม่แน่อาจจะเป็นนกเออ
เครื่องบินหรือเปล่า
เออ ดอกไม้สีเหลืองมีอยู่ประมาณสี่ห้าดอกนะครับ
อ่าฮะ
นี่ผ้าดำไม่มีอะไรนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรนี่เป็นผ้าห่อศพเพื่อนเขาเพิ่งตายไปเมื่อวานนี้
ไม่น่าครบเลยคนวันนี้
เอาผ้าห่อศพเพื่อนมาโชว์
อ๋อ
อ่ะ ดูนะครับเขาจะทำอะไรต่อนะครับจับตาดูนะครับจับตาดูอ่าอ่ะ
ครับผม
อ่ะ เอาพับผ้าแล้วนะเออจะผูกคอตัวเองไม่ใช่นะไม่ใช่
เขาเขาจะทำอะไรเนี่ย
เขาจะโชว์มายากล
อ๋อผมผมผมก็ไม่น่าถามคุณเลยนะ
อ่า
ผมว่าผมรู้เหมือนคุณนั่นแหละ
อ่ะ อ่ะเด็ดมาแล้วหนึ่งดอกนะครับเด็ดมาแล้วหนึ่งดอกอ่า
ครับ เด็ดสองดอกแล้ว
อ๋อสองดอกอ่า
เอาไม่มีเอาดอกหาไม่เจอใส่แว่นดำ
อ่า อ่าอ่า
ก็เอาไปทำอะไร
อ่าอ่ะ
มารอดูกัน
ดูอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับผมเป็นเป็นเป็นเป็ดแน่เลย
อ่า อ่าเป็นเป็ดอ่ะ
เป็นห่าน
นับหนึ่งนับสองนับสามเฮ้ย
เฮ้ย หายไปไหนวะเฮ้ยจริงนะเฮ้ยหายไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย ที่เป๋งมาเพิ่มแล้วมันคนละสีด้วย มีตัวปุ่มกดมันมีปุ่มกดนี่เอาขึ้นมาขึ้นมาอ๋ออย่างนี้เองเออคุณคุณคุณเออ คุณสนสุธาครับ
โอ้ดรอดัมชอบใหญ่เลย
สนสุธาอันนี้มันหดได้หุบหุบได้นะมัน
มันมีปุ่ม
เดี๋ยวเพิ่งรู้ดูไปตั้งนานโดนหลอก
ดรอดัมโดนหลอกตั้งนาน นับหนึ่งนับสองนับสาม
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีน้ำแต่มันขึ้นได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยดึงอีกแล้วไอ้นี่ดึงอีกแล้วไอ้ เฮ้ยคุณสอนสุธาครับมันมีเชือกดึงครับ
เออ
ไอ้นั่นสงสัยเลย เขาเลยรู้เลย
เขมรบ้าน
ใครก็ทำได้ เฮ้ยระวังแตกนะเฮ้ยพี่ระวังเฮ้ยฝีมือเฮ้ย เป็นไง โอ้โหสุดยอดขอเสียงปรบมือหนะครับนะถั่วแระครับตบมือนะครับนะ เริ่มอิ่มแล้วมันจะตบแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย สองใบแล้วสองใบแล้ว ยังสุดยอดนะเดี๋ยวดูลีลายังโอเคอยู่
แข็งแรงเพราะเขามีเลิฟวิว
เลิฟเวลนี่ยาอะไรวะ กระตุ้น โยนนะโยนโอ้โหดูโอ้โห เป็นไงครับ โอ้โห เอ้ยเหลือเชื่อว่าเฮ้ยสุดยอดทำได้ไงวะเนี่ย
เป็นไง จับตาดูนะครับทีนี้เขาจะชามใบนี้
ครับ
วางที่หัวแม่เท้า
เออ
เอาใบนี้ วางบนนี้ เขาจะกระดกจากหัวนี้ขึ้นไปที่หัวแม่เท้าเฮ้ย
หัวเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับหัวเท้าขึ้นหัวธรรมดา
เออหัวหัวพี่เขาหัวพี่เขาอ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะนับหนึ่ง
หัวพี่เขา
นับสองนับสามเออ
อะไรอ่ะ
อะไร เอาออกไป
อ๋อ
เอาออกยังไม่หมดกลิ่นเลยเนี่ย
เขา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 กินข้าวแล้ว
แล้วทำยังอ่ะ อ่ะนับหนึ่งนับสองนับสาม
อะไรอีกอ่ะ
เอาออกอีกใบโอ้โห
เสียแล้วตอนแรกตอนแรกใส่ได้เยอะเลย
ตั้งแต่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่เล่นครบแล้วมุกอ่ะนับหนึ่ง
เอาไปนะเอาโอ้โอ เออ
นับสองนับสาม นับหนึ่งนับสองนับสามเอ้า
เฮ้ย อ่ะหล่นหล่น
เลี้ยวแรงไม่ค่อยดี
ลีลาเยอะแล้วพวกคุณนะ
อ่ะ
ขาเริ่มชาไปข้างแล้ว
อ่ะดูซิว่าเขาจะทำได้ไหมหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห พายเขารุ่นแม่ มึงยังหลอกให้แกเล่นอีก
อ่ะผมนับหนึ่งสามพี่โยนนะ นับหนึ่ง
น่ารักจริงๆเลยเชียว
นับสอง
ถักเปียด้วย
เดี๋ยวเอาเธอไปหน่อยเธอไปหน่อย
อ่ะไอ้ หาผมแหกด่าน
เอานี่คุณแหกด่านนะครับ
ผมไม่ได้แหกด่าน
ทำไมฮะ
มันไม่ได้ผิดที่ผมมันผิดที่ป้าย
ผิดยังไงผิดยังไง
ก็ป้ายเขียนว่าหยุดตรวจ
เออ
ผมก็นึกว่าวันนี้เขาไม่ตรวจแล้ว มันต้องเขียนใหม่
เขียนว่า
วันนี้ยังตรวจอยู่ และจะแอบตรวจตามต้นไม้ต่อๆไป
คนไม่ใช่นกฮูก
เหรอ
โอ้ราช
โอ้โหไอ้เหี้ยเขาใต้ที่อีสาน
ธรรมราชโดนตบดังเพี้ยเลยครับ
<laughs> นะครับก็อยากให้ทุกทุกท่านนะครับเนาะรักท่านเยอะเพราะว่าผมรู้ท่านเป็นความจริงใจ
เออ ครับ ครับ นะครับ
ครับ
ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ใช่
บางคนบอกไอ้คอนเทนต์หรือเปล่า
นั่นแหละสิ
ถูกจริงๆฮะหกล้านตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือห้าแสน
ครับ เอาไปทำอะไรหมดแล้วครับ
อ่ะก็ผมไป ทำบุญหลายๆที่ทำบุญให้เด็ก
เออ เออ
ให้หนูหนูน้องๆแล้วก็ทำบุญบ้านพักคนชราบางแค
ครับ ครับ
นะต้องทำผมทำทุกปีบ้านพักคนชราบางแค
อ่าทำไมทำทุกปีฮะ
แม่อยู่นั่น
ครับ
เดี๋ยวเราถามเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยผมเห็น
ครับผู้ใหญ่เยอะเลยนะครับ
ผมเห็นโต๊ะกลางนั่งแล้วผมผมรู้สึกว่าผมเห็นท่านและบารมีออร่าท่านสูงเหลือเกิน
ครับ โอ้นี่ท่านสสประเสริฐบุญเรือง
ครับท่านครับเอ้ยทำไมตอสอทำไมท่านแต่งตัวเป็นเด็กรับรถเนี่ย
ครับ เฮ้ยท่านกันเอง่
ทานกันเองมากเลยเนี่ย
ท่านติดดินท่านติดดิน
โอ้ท่านแบบแต่งตัวเป็นชาวบ้านๆมากเลยอ่ะ
ครับ เออท่านบ้านๆมากเลย
ท่านครับท่านครับท่าน
ครับเออ ท่านสสประเสริฐ ครับ เออ
อ๋อ
โอเคก็ขอให้เจ้านายนะครับมีอายุยืนหมื่นหมื่นปีแล้วก็ขอให้
ครับ ครับ ครับผม เป็นที่รักแก่เพื่อนพ้องน้องพี่
เป็นที่รัก ครับผม